MTU ให้อะตรงนี้แล้วได้ประสานกับทางกองทัพเรือแล้วก็ทาง BSOC หรือว่าบริษัทแม่เขายังไงไหมคะว่า
หมายถึงขายอินโดนีเซียเหรอ
ใช่ค่ะ
ครับใช่ครับ
เช็คแล้วไม่เป็นความจริง
ใช่ อ่า
อืม
เราเช็คเรื่องนี้แล้วไม่เป็นความจริง
อ๋อ
คือเราก็เช็คกับแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือนะ
ครับ
เช่นว่า ผู้ช่วยทูตทหารเรืออย่างเงี้ยของเขาอย่างเงี้ยที่อยู่กับเราอย่างเงี้ย
ฮะ
ให้เขาเช็คให้เขาก็บอกไม่ใช่
ไม่มี
ยังไม่มี
ก็ใช้เครื่องจีนเหมือนเรา
อืม
เขาก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่
อ่า
อ๋อ
มีการเสนอขายอะไรกัน
อ๋อไม่มีการเสนอ
เขาจะบอกไม่มีการเสนอขาย
ครับอืม
ผมให้เช็คอยู่เมื่อวานก็เช็ค
แล้วก็ ฮะ
นั่นแปลว่าเหมือนข่าวนี้คือไม่จริงไม่มีอะไรเลย
ไม่จริงไม่รู้เขาเปิดข่าวนี้มาเพื่อหวังผลอะไร
อ๋อ
ให้เราหวาดระแวง
<laughs> ให้เรารีบร้อนหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เออลืมเลย <laughs> ได้ครับโอเคครับ
เนาะโอเค
ครับขอบคุณครับ
ครับครับครับ